จันจิไม่ทน สวนจุกหลังเจอชาวเน็ตเม้นรูป กลัวคนไม่รู้ว่าไปบ้านผู้ชาย จันจิ จันจิรา จันทร์พิทักษ์ชัย แฟนสาวของหนุ่มมาริโอ งานนี้ถึงขั้นเดือดกันเลยทีเดียว เมื่อเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของเธอ แต่เจอชาวเน็ตแซะแรง กลัวไม่รู้ว่าไปบ้านผู้ชาย โดยมีชาวเน็ตดังกล่าวนั้น ระบุว่า กลัวมีคนไม่รู้ว่าไปหาผู้ชายที่บ้าน แต่ผู้ชายกำหนด10บวกวันไปหาที ผู้ชายติดเพื่อนมากกว่า จันจิก็ต้องเหนื่อยนะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาสาวจันจิถึงกับเดือด ไปแคปข้อความดังกล่าวพร้อมกับโพสต์ว่า เป็นอะไรครับคุณ หลังจากโพสต์ลงไปนั้นก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์มากมายเช่น สงสัยมันแอบรักผู้ชายของจันจิ555เสร่อสุดๆ ยังมีคอมเมนต์แบบนี้อีกหรอ เพื่อ ไม่เข้าใจความคิด ความอ่านของคนที่พิมพ์อะไรแนวนี้เลย เข้าไม่ถึงว่าต้องการอะไร555 เป็นต้น ทางทีมงานเราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณจันจิและมาริโอนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ